มีพ่อแม่หลายคน บอกว่า ระยะหลังนี่ เจอคำถามหลายอย่าง จากลูกแล้ว บางทีก็อึ้งนะ อึ้งจนตอบไม่ได้ เพราะไม่คิดว่า จะมีคำถามแบบนี้ เช่นคำถามว่า ทำไม ต้องกตัญญูด้วย นะ ไม่ว่าจะเป็นกตัญญูต่อพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณ ไอ้คำถามแบบนี้เนี่ย คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย อาจจะไม่เคยเจอหรือไม่เคยคิดอยู่ในใจ เพราะว่าเรา ถูกสอนมา ให้มีความกตัญญูต่อบุพการีนะตั้งแต่เล็ก มันเป็นคุณธรรมที่ ไม่เคยมีการตั้งคำถาม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เด็กเขาตั้งคำถามกับอะไรต่ออะไรมากมาย แม้กระทั่งกระทั่งเรื่องที่เป็นคุณธรรมพื้นฐาน พ่อแม่เจอคำถามแบบนี้นี่ก็อย่าไปโกรธลูกนะ บางทีไปโกรธลูกว่าทำไม ลูกมีความคิดที่ แย่แบบนี้ นะ ทำไมรู้ลูกไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี คืนไปต่อว่าลูกแบบนี้นี่ก็ทำให้ เกิดปัญหายิ่งขึ้นนะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกก็แย่ลง แล้วลูกก็รู้สึกแย่กับตัวเองด้วย ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขา ตั้งคำถามกับ คุณธรรมหลายอย่างที่ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่ มัน ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่แล้วว่าเป็นของดี เช่น ความประหยัดนะความสมถะ หรือว่าความรู้จักอดออม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย คุณธรรมเหล่านี้มันก็ถูกตั้งคำถามหมดนะ จาก เด็กหรือคนสมัยใหม่ แต่ก็คงจะไม่มีคำถามอะไรที่ ทำให้พ่อแม่อึ้งเท่ากับว่า ทำไมลูกต้องกตัญญูกับพ่อแม่ด้วย ก็มีคนถามอาตมานะ ว่า จะสอนลูกเนี่ยให้กตัญญูได้อย่างไร ไม่ใช่กตัญญูกับพ่อแม่อย่างเดียวนะกตัญญูต่อผู้มีพระคุณด้วย ก็ต้องมาดูว่าเนี่ยความกตัญญูเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ ความกตัญญูก็เกิดจากการที่เห็นคุณงามความดี ของผู้อื่นที่มีต่อเราเช่นความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ นะความเกื้อกูล อันนี้เรียกว่ารู้คุณนะ เมื่อรู้คุณหรือเห็นความดีของเขาแล้วเนี่ยก็เกิดความซาบซึ้งประทับใจ นะ ตรงนี้สำคัญเลยนะเกิดความซาบซึ้งประทับใจแล้วก็รู้สึก ขอบคุณนะในความดีที่เขาได้ทำกับเรา พอมีความรู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความรู้สึกอยากจะขอบคุณ เอ่ยคำขอบคุณ หรือว่า ทำความดีเป็นการตอบแทน นะ ถ้ามันไม่มีความสำนึก ที่เรียกว่าความรู้คุณหรือว่า ซาบซึ้ง ประทับใจในความดีของผู้อื่นที่ได้ทำต่อเราเนี่ย ให้ความกตัญญูก็เกิดขึ้นได้ยากนะ อันนี้พ่อแม่นี่ก็อาจจะ ชี้นำชักชวนให้ลูกลองคิดในมุมนี้บ้างว่าเนี่ย เวลาลูก นะทำความดีกับใคร ช่วยเหลือใครเนี่ย ก็อยากให้เขารู้สึกดี กับสิ่งที่เราทำ นะฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย เมื่อใครทำดีกับเรา นะ ช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะ เราก็ควรจะรู้สึกดีนะรู้สึก ซาบซึ้งนะ ประทับใจในความดีของเขา และความรู้สึกเนี่ยมันก็นำไปสู่การ อยากจะขอบคุณ แล้วก็ อยากจะตอบแทนคุณนะ เรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือว่าใจเขาใจเรา นะ เราทำดีอยากให้เขาเห็นความดีหรือซาบซึ้งในความดีของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อใครทำดีกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใครทำดีกับเรา เราก็ควรจะรู้สึก ขอบคุณประทับใจในความดีของเขา นะ อันนี้ก็เป็นบันไดนะเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความกตัญญู นะ ชี้ให้เด็กได้เห็นด้วยตัวเองนะ โดยการเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะ นะเป็นเป็นพื้นฐาน มันก็จะนำไปสู่ความเข้าใจ ในสิ่งที่ เป็นความดีที่ควรทำ แต่ว่าชี้ ด้วยเหตุด้วยผลอย่างเดียวไม่พอนะ พ่อแม่ต้องทำตนเป็นแบบอย่างด้วย สมัยนี้เนี่ยเด็กเนี่ยไม่ค่อยเห็นแบบอย่างที่ดีนะ มันก็เลยตั้งคำถาม หลายอย่างที่พ่อแม่นี่ไม่นึกไม่ฝันว่าเด็กจะมีความคิดแบบนี้ แต่นั่นเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมนะ ซึ่งระยะหลังมันก็หรือก็เป็นมานานแล้วล่ะที่เน้นเรื่องความเห็นแก่ตัว เอาใจตัวเอาตัวเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นจะไปกตัญญู กับคนอื่นทำไมนะ คราวนี้พ่อแม่ก็ ควรทำตัวเป็นแบบอย่าง อันนี้เป็นหน้าที่ของกัลยาณมิตรเลยนะทำตัวเป็นแบบอย่าง เช่นแสดงความรู้คุณแสดงความกตัญญูต่อบุพการี นะแสดงให้ลูกเห็นว่าพ่อแม่มีความกตัญญูกับปู่ย่าตายาย นะ ไปเยี่ยมท่านนะทำดีกับท่านนะรับใช้ท่าน นะ ดูแลท่านในยามเจ็บป่วยหรือแม้ในยามที่ท่านสุขภาพดีก็ ไปมาหาสู่อยู่เสมอ เพราะเดี๋ยวนี้พ่อแม่นะ ลูกนี่อยู่บ้านหนึ่งปู่ย่าตายายอยู่อีกบ้านหนึ่งนะ ไอ้ความกตัญญูที่พ่อแม่แสดงกับปู่ย่าตายายบางทีก็ เห็นได้ยากนะ เพราะว่าอยู่คนละบ้าน แต่แม้กันนั้นบางทีอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่ทำเป็นแบบอย่างนะ แสดงตัว รำคาญ บุพการีของตัว นะ ไม่เอาใจใส่ นะเมินเฉย ไม่ดูแล แต่ว่าไปจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลแทนอย่างเนี้ย บางทีเด็กมันก็ไม่เห็นแบบอย่างนะ แต่ถ้าพ่อแม่ทำตัวเป็นแบบอย่างนะก็คือความกตัญญูต่อบุพการี นะ มันก็เป็นการหว่านเพาะนะความสำนึกในบุญคุณ ความรู้คุณนะให้กับเด็ก เท่านั้นไม่พอนะ เวลา ลูกทำอะไรดีๆเช่น ช่วยเหลือพ่อแม่ ล้างจานกวาดบ้าน นะ หรือแม้แต่เก็บที่นอนเนี่ย ของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยพ่อแม่ พ่อแม่ก็ ขอบคุณลูกนะ ขอบคุณลูกที่ลูกช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน นะ ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วย ให้อาหารกับสัตว์เลี้ยงนะ ถ้าพ่อแม่ทำตัวเป็นแบบอย่างด้วยการ แสดงความรู้สึกขอบคุณต่อลูกที่ลูกได้ทำสิ่งดีๆให้กับส่วนรวมให้กับพ่อแม่ เด็กก็เริ่มจะ ซึมซับนะ รับเอาความดีอย่างนี้เนี่ย ไปจากพ่อแม่ ไม่ใช่กับความรู้คุณ ต่อบุพการีอย่างเดียวนะ เวลาใครทำดี เช่นไปห้างสรรพสินค้ามีพนักงานเขา ช่วยนะเอื้อเฟื้อ นะ ช่วยขนของ ช่วยหาของมาให้ พ่อแม่ก็ เอ่ยปากขอบคุณพนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่า คนเหล่านั้น อย่าไปคิดว่ามันเป็น หน้าที่ของเขาฉันไม่สนใจ ถ้าพ่อแม่เนี่ย ทำตัวเป็นแบบอย่างด้วยความ รู้สึก ประทับใจในความดีที่ผู้อื่นได้ทำกับเรา แม้จะเป็นคนที่ไม่รู้จัก เป็นแม่ค้าเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้า มันก็ทำให้ลูกเนี่ยเอ่อเห็นว่าเออใครทำความดีกับเราใครช่วยเหลือเรา อย่างน้อยเราควรจะขอบคุณนะ และถ้าให้ดีนอกจากพ่อแม่ทำเป็นแบบอย่างแล้วชวนลูกด้วยนะ เวลา พนักงานห้างร้านเขา นะมีความมีกระจิตกระใจ นะ ต่อลูกค้าต่อพ่อแม่ต่อลูกนะลูกก็ พ่อแม่ก็ชวนลูกขอบคุณด้วย นะ ถ้าเป็นถ้าทำอย่างนี้นะ เด็กก็จะเริ่มค่อยๆซึมซับนะว่า เมื่อใครทำดีกับเรานะ แม้จะไม่ใช่คนในครอบครัวเราก็ควรจะรู้จัก สำนึก ในความดีของเขาแล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขยายสำนึกเนี่ยออกไปนะแม้กระทั่ง ไปเที่ยว ตามสวนสาธารณะหรือว่าแม้กระทั่งในบ้านเนี่ยเออเสียงนกร้อง นกร้องนี่ให้ความสุขกับเราแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณนกที่ร้องเพลงให้เราฟัง พ่อแม่ก็สอนลูกได้โดยเฉพาะลูกเล็กๆเนี่ยให้ขอบคุณนกนะ ขอบคุณต้นไม้ขอบคุณดอกไม้ที่ เติมแต่งความสวยงามให้กับธรรมชาติรอบตัวเรา อันนี้มันก็เป็นวิธีการที่ หว่านเพาะหรือบ่มเพาะนะความรู้สึก สำนึกในบุญคุณและจนกระทั่งเกิดเป็นความกตัญญู แต่ที่จริงเนี่ยนอกจาก นอกจากการทำตัวให้เป็นแบบอย่างเนี่ย สิ่งสำคัญพื้นฐานก็คือการทำให้เด็กเข้าใจว่า ทำไมต้องกตัญญูด้วย ไม่ใช่แค่รู้ว่าควรจะ สอนลูกให้กตัญญูอย่างไรเนี่ยพ่อแม่ต้องชัดเจนนะว่า ทำไมจึงควรกตัญญูด้วย บางทีพ่อแม่ก็ไม่เคยตอบหรือชัดเจนในเรื่องนี้นะถ้าชัดเจนเนี่ย มันก็ชี้แจงให้ลูกๆเนี่ยเข้าใจได้ ทำไมเราควรกตัญญูนะ ก็เพราะว่า เมื่อใครทำดีกับเรา นะ เรารู้สึกสำนึกในบุญคุณของเขา เราขอบคุณเราทำดีเป็นการตอบแทนมันก็เป็นการให้กำลังใจเขา ทำให้เขาอยากทำความดีไม่ใช่กับเราคนเดียวกับคนอื่นด้วย มันเป็นการส่งเสริมนะ ความดี นะ ในใจของผู้อื่นแล้วก็กระจายกว้างขวางออกไป ขณะเดียวกันเนี่ย เวลาเราทำความดีกับใคร เราก็อยากให้เขาเนี่ย คนนั้นเนี่ยเขา ทำดีกับเราเป็นการตอบแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะ อะไรที่เราอยากให้ใครทำดีกับเรา อะไรที่ เราอยากให้ใครทำกับเราเราก็ควรทำอย่างนั้น กับผู้อื่น อยากให้คนอื่นทำความดีกับเรา เราควรจะทำความดีกับผู้อื่น นะ เช่นเดียวกันนะไอ้ความกตัญญูก็เป็นความดี เราทำความดีเราอยากให้ผู้อื่นเขาเห็นความดีของเราตอบแทนความดีของเรา นะอย่างน้อยก็รู้สึกสำนึกในบุญคุณหรือว่าประทับใจ เราก็ควรทำอย่างนั้นกับผู้อื่น อันนี้เป็นการมองจากมุมของตัวเองนะ เราอยากให้ใครทำดีกับเราเราก็ควรทำสิ่งนั้นกับผู้อื่น แล้วก็ควรจะมองให้มองให้กว้างขวาง ต่อไปด้วยว่าเนี่ย ไอ้ความกตัญญูก็คือความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน มนุษย์เราเนี่ยจะอยู่ได้เพราะความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ เราควรจะส่งเสริมความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อนั้นด้วยการ <coughs> ทำตนเป็นแบบอย่างนะ ไม่ใช่เฉพาะทำดีกับคนที่ดีกับเรา กับคนอื่นก็เหมือนกันนะ เราก็ ทำ เพื่อมันทำให้สังคมอยู่ได้อย่างราบรื่นสงบสุข และที่สำคัญคือว่า เราทำดีกับใครแล้วเราก็มีความสุขด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยนะ จะอธิบายไปอย่างไรก็ตามเนี่ย ปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นว่า เด็กเขา รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่น่ากตัญญูโอ้นี่เป็นปัญหาใหญ่เลย นะคำถามที่เด็ก ตั้งขึ้นมาเนี่ยพ่อเขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่น่ากตัญญู อาจเป็นเพราะเขาเห็นพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกไม่ดูแลใจใส่ลูก นะ บางทีก็ใช้ความรุนแรงกับลูก ไม่มีเวลาให้กับลูกนะ ให้แต่เงินให้แต่ ข้าวปลาอาหารแต่ไม่มีเวลาไม่มีการแสดงความรัก เด็กเมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า พ่อแม่ไม่น่ากตัญญู ยิ่งพ่อแม่นี่เมาหัวราน้ำ นะ หรือว่าทำตัวไม่น่าเป็นไม่น่าเคารพเนี่ย เด็กเมื่อเกิดคำถามขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพ่อแม่ทำตัวให้น่ากตัญญูนะเด็กมันก็ เกิดความกตัญญูรู้คุณไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นนี่เป็นปัญหาของพ่อแม่แล้วไม่ใช่ปัญหาของเด็ก นะ งั้นถ้าพ่อแม่ทำตัวให้น่ากตัญญูเนี่ย เด็กเขาก็จะ เห็นความสำคัญของการกตัญญู หรือเกิดความรู้สึก น้อมใจไปในทางนั้นเองโดยไม่มีคำถาม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ก็ต้องนะกลับมามองตัวเองด้วยว่า เฮ้เราทำตัวให้ ลูกน่ากตัญญูกับเราหรือเปล่านะ เราก็เตรียมรับพร วิชิตังปฏิตังตุมหังคอยถ้าผลที่ท่านปรารถนาแต่ตั้งใจ ปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุ ความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอาวาตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด